วัดชายนาสถานที่สถิตของพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี ณ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีพระอริยสงฆ์ผู้หนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาและพุทธาคม หลวงพ่อตัด ปวโร ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หลวงพ่อตัดออกแสวงหาวิชา ตำราเก่าๆแห่งเพชรบุรีท่านศึกษาเรียนรู้มาหมด วิชาไหนดี ในเขากระจิวนี้ท่านไปขอเรียนทุกสำนัก ท่านเชี่ยวชาญวิชาอาคม วิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะตะกรุดในบาตรที่ถือเป็นตำนานตะกรุดของไทย ว่ากันว่าแคล้วคลาด คงกระพัน มหาอุด เป็นที่เลื่องลือมีประสบการณ์มากมาย ศิษย์ผู้บูชาล้วนกล่าวถึงปาฏิหาริย์ที่สัมผัสได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว หลวงพ่อตัดให้ความสำคัญกับธรรมมากกว่าพุทธาคม ท่านสอนว่าบุญใครบุญมัน กรรมใครกรรมมัน ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากผลของการกระทำของเราเอง หมั่นสวดมนต์ภาวนาทำความดี แล้วชีวิตจะรุ่งเรือง ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์และแนะนำให้ทำวิดีโอนี้นะครับ ความคิดเห็นของทุกคนมีค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานต่อไป หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ